สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเพชรคฑาวุธแชร์ความทรงจำเรวัตะฮักนะลีลาวดี featuring แอ้มวิวพุ่งแปดล้านเพชรคฑาวุธหรือเพชรดวลเพลงชิงทุนนะครับนักร้องหนุ่มมากความสามารถแชมป์ห้าสิบสมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนหลังจากครองตำแหน่งแชมป์มายาวนานนะครับและก็ได้อำลาลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมโพสต์ขอบคุณแฟนเพลงในการสนับสนุนของเขามาตลอดครับและแสดงความยินดีกับแชมป์คนใหม่ทำแฟนใจหายไม่น้อยแต่ยังคงติดตามเขาไปนะครับแล้วก็รอชมผลงานใหม่ๆออกมาด้วยนะครับซึ่งเพชรคฑาวุธนั้นนะครับเติบโตในครอบครัวที่รายล้อมไปด้วยเสียงดนตรีเพชรเริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่อายุสี่ขวบพร้อมกับการติดตามไปกับครอบครัวนะครับเวลามีงานร้องเพลงตามสถานที่ต่างๆทำให้ตัวเพชรคฑาวุธเองนั้นซึมซับและก็สั่งสมประสบการณ์มาอย่างตลอดครับโดยเพชรคฑาวุธนั้นนะครับเติบโตขึ้นก็ได้เดินสายตามเวทีประกวดร้องเพลงต่างๆเพื่อเดินตามเส้นทางความฝันในการเป็นศิลปินครับบางครั้งมีการติดต่อเข้ามาให้เป็นศิลปินแต่ด้วยจังหวะโอกาสจึงทำให้เพชรคฑาวุธยังไม่ได้ตอบรับและคว้าโอกาสเอาไว้ครับในระหว่างนั้นนะครับทางครอบครัวได้เริ่มทำธุรกิจแต่เมื่อไม่ประสบความสำเร็จนะครับจึงได้ทำให้เป็นหนี้สินขึ้นมาเพชรคฑาวุธจึงได้ออกเดินทางตามเส้นทางความฝันในการประกวดร้องเพลงเพื่อหาเงินให้กับครอบครัวนำมาใช้หนี้ครับเพชรคฑาวุธนะครับประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์รายการไมค์ทองคำสามฤดูประจำฤดูหนาวนะครับและก็กลับมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งในรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์และนุ่มนวลชวนหลงไหลทำให้เพชรคฑาวุธนั้นนะครับครองแชมป์มากกว่าห้าสิบสมัยด้วยกันถ้าย้อนกลับไปนะครับเทปครั้งที่เพชรคฑาวุธร้องเพลงเรวัตตะฮักนะลีลาวดีคู่กับแอ้มชลธิชาแชมป์ดวลเพลงชิงทุนยี่สิบเอ็ดสมัยซึ่งเป็นการร้องผลงานของเบียร์พร้อมพงษ์และเวียงนฤมลนะครับจนยอดวิวนั้นถล่มทลายและก็แชร์ความทรงจำเกี่ยวกับโมเมนต์ดังกล่าวโดยระบุนะครับบอกว่าแปดล้านกว่าแล้วรอให้ถึงสิบล้านนะครับช่วยกันช่วยกันโดยปัจจุบันนั้นเพชรคฑาวุธนะครับมีผลงานเพลงขอพรสมเด็จทันใจวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมและก็รอเซ็นสัญญากับค่ายแกรมมี่โกลด์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันว่าต่อไปนี้จะมีผลงานอะไรให้กับแฟนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ